มาเซียมอาเซียมจกออกมาพผะว่างูไล่อยู่เพ่งเนาะปุ๊บ อยี่มาต่อยเนาะต่างเผิ่นบริยอยมเมื่อได้เอ้ยุ่คนหมักไปหาแบบนู้นแบบนี้เนาะแม่นกับลมกรแหงเนี่ยนะลมกรแหงแห้งกลมพี่น้องเอ้ยใสกันมาสนสนเนาะลมแห้งอะไรมาเนี่ยมึงเนี่ย ได้บ่อ,บอุ้ยเอาเสียม,มมาได้จกเหรอเอาเสียมเอาเสี้ยมะจกออกมาผะว่างูไล่อยู่เพ <c oughs> ่งเนาะผัวจิบบหอมแบบปู

แม่ก็คือ่ะไกลอืมกับปูฮะขายบ่อคุ้ดขายบอ่ยบอนี้ก็ได้3โตชีโตแล้วกดีจาพาขนเมื่อนะครพี่ดาวเลย,มพพมเยมลมแห้งเยลยเหรอหนาวหนาว,นาวมนีก็ตอนเช้าก็นาค่ะหนาวเนาะ เป็นกรมาใกล้ขนาดเลยนะคู้เอาเป็นจากมาหาเขียดกบมาตามเพิ่นใช่สิทุก ก็ถ catch uh, like right ือว่าใกล้เกือบใกล้เติบเนาะวันวันจักรลักษ์ก็ซาลายจ่ะวะสามลักษ์สามศรลักษ์นี่แหละวอลคอยหาคิงคอยหาคิงอ่อต้นหัวช่างหนานี่มันเหลอะแห้งเลยนะแมนห้อนก็ห้อนบั่ป้าเจ้าจักเพิ่นเว้ายังกันกระเซาะกึ่มบุ สีผ้ากันยางเมื่อได้บอกไว้โบไม่เนยังผม,งมงเพียงเเขียดก็ไม่ได้เอกเพราะว่าคือซเมเมอร์เ,เลยขจับแบบคนมาหาเนาะไรขู่ไรคนกับมาหาก็พาเขียดนะห้ากไปขายในบบนี้นะียังไม่ใช่นี่พเอเท้าไห่ tham xa sắp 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 xe sắp về sắp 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 bên sắp <trên> đây, sắp <laughs> sắp <lưu bao> <laughs> <laughs> เอตัวรกไปจสีเมือนี่รถขอลยนีได้รันักเลยอเ็กเล็ก่ไมใหมอหไปอ๋ออ๋งหมน้าเจ้าภเนี่ยนาเจ้าฝังนี้งมีใชังไัมีนี่าเจ่าสาวางผู้คุชิเมแห้งขนาดกูสาวางกันหยุดใสู่ลุชุดอืม S <S กรดยางาเมัอือ่ากเมื่อวันนี้ฮะตอนมากับตอนเมื่อต่างกันนะต้นเมือ่อคะเมือ่อยออกกำลังกายพี่าะออกอะไรเนาะวันนี้ฮะมาทั่วป่าว่าาาาะมาทั่วป่าทั่วหวย ป้าปลกตกปุกตาเนาะซาบัวป้าปุกตานี่ปลูกมกลำใยายยังคืนอะยังเเห็ดกันพอยไม่กวดเลยกันพ่อยเนาะ ่จมกกะมีตกตะมีกใหญ่แล้วใหญ่ของเพื่อนะ<ม>่นนอะยยยยนอะนน้าวิลงในบันนี่ยยน้อมาน่าลงในบันนี่หมเหม็นไปพิททางแล้วเหมือนพี่บ้าอืมอ่าเพื่นพาไปเนะเพื่อนไปถือกล้องก็ไปน้ำเพื่นเ้ามไปจืด้ามไปจ, <พา S 2> จืดนะโอเอ้าชาลยอ่าเมือ่อยเนาะเมื่อยไปก็เมื่อยตามลังเามัน

เอาคักกเอาหม่อนกาดกาดได้ไหมสูง huh> คักขนาดเลยผูกสัง uh หัก huh> ชีลงไลยบ่านนี uh> ้อือห sí ืออือืออุควันขี้ฝุ่นควันขี้ดินทรายเอ้ก็ถึกอยู่พี่น้องเลยตอนมารู้สึกว่าแน่นท้องนักท้องตอนเมื่องยิ่งชอบเบาท้องเออเจ้าพวกเข่าตอนไหนเลยเจ้าพวกเข่าแล้วพี่น้อง แบกไปไปยังไอ้าว่ลงไปยังเขึ้นมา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 ใช้อไรใช้บังวลลุกตีนะ่อไโอ้ยันละันลนะ โอ้ไปไปไปคอยเบิ่งคอยเบิ่งปักไม่เกิดบนอะไะไปสิบบตกใจเนอะกระถึกน้ำเหลือแตพวกอย่งนี้ไปบืนบืนทานี่ต่ออีกลงจากทานั่นเนอะก็ท่านพูนอยู่เดินเทียงหน้าเปิ้ลปูเปินทปาไปเิู คือในนังเขานาาแมนเป็นถ้ำเป็นทาเขาเลยนะเปนหอเป็นูเขาคือในนังขันว่าอันย่ำหน้าในขวน้อไมหมือสิบอูดเนาะน้อม่เนาะเออจะบกเลยนสิเล็กขี้ักโอ้ยเื่อยละมือนเด็กบ่อบ่อขอยบออวเนื่อขอกรลาอยู่ในเนือขอยมีอยู่ได้ผักเล็กไหม ในเฮือนเลยเป็นต้นอยู่ในเฮือนคุณบอกเพิ่นพาหลาะเพิ่นพาทัวเนาะผู้ป้าผู้นอยดานใจกระสิกระเซาน้องวนาเฮ็ดเสร็จเพิ่นพาไปเพิ่นว่าพาไปหาหล่อคะแหละเพิ่นอยากไปหาเที่ยวหาอยู่อยากเพิ่นคนบ่ยังไงก้นบอกไปหาอยู่หากินเนาะ คนอยู่เ่นอยู่าแล้วก็ซึ้งเบื่อกันมาฮาโลาไเติมแมนหาใจเกือบหดท้อพอนเที่ยง่นแลวนี่บไหน่อยเลยกุงกระท่านแล้วเนาะแมนพอนกุกระท่นกระทันโตแล้วบสนั่นแหละเพิ่นจิ้ก็บกระท่านีัมพอดีเลยครับ้ก็อกระท่นมากินเกลวงนแล้วจังหวะเด้อหาเบิร์ก่อน ว่าหมากทาดดา่า,านนำมาสุดทางหาลายเนาะเอามาพาเพื่นมาชุดก,นนะก่นอนแล,อแล้วนะนี่หอดแล้วพอพอลหอดแล้วพ่อเพจ่อเลยหอดแล้วหอดนะเปิดอ้าหมักซีดา้านี่แจ็บได้นี่น,นนะคอยต่อยกัำลังมะนาวชุดก่อนเซฟแจ,บแจบ็บมีหมักหนึ่งเด้เห็นมบม,พพมั้ยหมักซีด้าคนพี่เจ๋อเลยนี่หอดกระทบกระท่านเพื่อนเลย นี่เพันก็อ้อขอเทือยญาติพี่น้องเพิ่นเลยเมนทั้งเมนทั้งน้องเพิ่นอุ้เขียดพิ่นเพิ่นคามากระทันนกิน่างตามสองโคตจุเจ้าไงกอนกินตับงมานดง เใช่ไหมได้เจ้าพวกนั่งกัยลมใจตัวัวน้าัจาหัวอืมจักผู้ผูก็เก็บเมยบ้าจกินผู้เจ้าของเผ่อกินจนบวันบวายผู้ได้เนาะ ไปได้ nói เพิ่นตายเอานะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ายต้นเติบต้นแล้วเงูครูเขียนมึงก็เด้ร้างเติบพูดเขียนคนะโอ้โโอแกูกระูใช้แกใช่หันขายไปแล้วเนาะอ่าดตโวพดขายไปเลยเราวะใช่ในกุ้กต่เกาตียาเเนาะ คเนาผมเองทางสามเองกับิด้คอโตปิดขิปลงปิดเพียงแต่ํานี่เนาะทางสามเองกับิด้คอโตเมื่อก่อนฝากคคนเดนด้อยนะาเยดีไมจะได้โตปิดลิปก่อนวิ้าก็มาสบายดี